ลองชิมดูนะเฮ้ย เฮ้ย
ขอโทษครับ คุณผมไม่ได้ตั้งใจจริงครับคุณลูกค้า
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮะ แกดูดิเนี่ยกางเกงกับเสื้อฉันเลอะไปหมดแล้ว ดูสภาพแล้วแกเนี่ยตั้งใจนะ
แกนี่ทำไมโง่ขนาดนี้คะเป็นแค่เด็กเสิร์ฟเนี่ยยังจะโง่ไม่รู้เรื่องอีก ไปเซ่ฉันยังหิวหิวอยู่ด้วยเนี่ย
เออ
นี่อีบ้าใครแกมาจับเนื้อต้องตัวฉันมือแกสกปรกเนี่ยนี่
จับมาเลยค่ะคุณตำรวจหน้าตาอย่างแกไม่น่าไว้ใจอยู่ด้วยจับมาเลยค่ะ
ขอโทษนะคะเกิดอะไรขึ้นคะคุณ
ก็ไอเด็กเสิร์ฟร้านเจเนี่ยไงคะมันแอบถ่ายใต้กระโปรงของฉันแล้วเอาไปขายในเว็บไซต์ตอนเนี้ยรูปของฉันอ่ะก็กระจายไปทั่วไปหมดแล้วค่ะ
เธอทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ผมผมไม่ได้ทำ
ไม่รู้แหละสถานที่มันชัดเจนหลักฐานก็ชัดเจนจับมันไปเลยนะคะคุณตำรวจ
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณ ถ้าเธอไม่ได้ทำอ่ะก็ไม่มีใครทำอะไรเธอได้หรอกแต่ตอนนี้เธอต้องไปให้ปากคำที่โรงพักก่อน
งั้นต้องขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วย
งั้นงั้นก็ได้ครับคุณตำรวจครับ
อาชีพดีๆไม่รู้จะทำริอาจจะรวยทางลัดไปนอนในคุกเถอะไป
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณ กินกาแฟก่อนไหมคะ
ไม่ค่ะ
งั้นนั่งก่อนก็ได้นะคะ
ไม่ค่ะ
น้องฝ้ายร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะ
ร้านสวยเลยนะคะ
<laughs>
น้ำดื่มครับผม
อยากกินอะไรเนี่ยสั่งได้เลยนะเดี๋ยวพี่ป๊อกเนี่ยเลี้ยงเอง <laughs> น้อง ไอ้น้อง
ครับครับผมมีมีอะไรหรือเปล่าครับ
เอ็งมีอะไรหรือเปล่า มองหน้าพี่ทำไมหน้าพี่เหมือนพ่อเองเหรอ
ขอขอขอโทษครับเอ่อไม่ไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับ
เอาเค้กฝอยทองมาหนึ่งแล้วก็น้ำส้ม น้องฝ้ายจ๋าน้องฝ้ายอยากกินอะไรจ๊ะ
ฝ้ายขอเป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะแล้วก็น้ำส้มด้วยค่ะ
ครับผมรอสักครู่นะครับ
เดี๋ยวเร็วล่ะ
ครับ ทำไมหน้าคุ้นจังเหมือนเคยเจอที่ไหนวะ
ดูนะ
ไอเด็กเสิร์ฟสมัยเนี้ยดูสิมันไม่ค่อยมีกาลเทศะเลยมองหน้าแล้วยังมากวนอีก
เดี๋ยวฝ้ายขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ได้จ้ะ กินอะไรดีเจ้าวันนี้อันนั้นก็ตรงนั้นก็มีแบบสวยมากเลยนะ
ต้องใช่แน่ๆเลยอะ มีหน้าละหน้าคุ้นๆ
เป็นไงคะ รอนานไหม
ไม่นานหรอกจ้าสำหรับน้องฝ้ายอ่ะอุ้ยนี่อาหารมาพอดี
เค้กกับน้ำส้มครับ
<laughs> ลองชิมดูนะเฮ้ย เฮ้ย
ขอโทษครับ คุณผมไม่ได้ตั้งใจจริงครับคุณลูกค้า
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮะ แกดูดิเนี่ยกางเกงกับเสื้อฉันเลอะไปหมดแล้ว
เดี๋ยว
ดูสภาพแล้วแกเนี่ยตั้งใจนะ
เดี๋ยวคุณลูกค้าไปเช็ดก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวของตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับ
ไม่ต้องเปลี่ยน
เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ดีกว่าครับ
เฮ้ย ไม่ต้องเปลี่ยน แก้วนี้ไม่ได้หก แกไปเอาแก้วใหม่มาแล้วกัน ไปสิ ยืนอยู่ทำไม
ครับแต่แต่แต่ว่าเออ
นี่จะแตกอะไรอีกล่ะฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอแกนี่ทำไมโง่ขนาดนี้คะเป็นแค่เด็กเสิร์ฟเนี่ยโอ๊ยยังจะโง่ไม่รู้เรื่องอีก ไปเซ่ฉันยิ่งหิวหิวอยู่ด้วยเนี่ยโอ๊ย
เออ
นี่อีบ้าใครแกมาจับเนื้อต้องตัวฉันมือแกสกปรกเนี่ยนี่ จำไว้นะ น้ำหน้าอย่างแกอย่ามาแตะต้องตัวฉันแกกับฉันน่ะมันคนละชั้นกันแกเป็นแค่เด็กเสิร์ฟฉันเป็นใคร พี่ป๊อปคะไปกินร้านอื่นกันเถอะค่ะเสียอารมณ์
ไป
เกิดอะไรขึ้น
เจ๊ครับผมจำได้แล้วครับไอ้ผู้ชายคนนั้นนะครับที่วันนี้มันมอมผู้หญิงพาผู้หญิงมามอมอีกแล้วครับคนเดียวกับที่เอ่อใต้ใต้กระโปรงผู้หญิงคราวที่แล้วครับ
เธอแน่ใจนะว่าคนเดียวกัน
แน่ใจครับ
งั้นเดี๋ยวฉันโทรแจ้งตำรวจแล้วเธอรีบตามมันไปก่อน
ได้เลยครับเจ๊
เร็ว ฮัลโหลค่ะ
เชิญจ้ะน้องฝ้าย
เดี๋ยวก่อนนะคะพี่ป๊อก นี่ พี่ป๊อกพามาบ้านใครเหรอคะ
อ๋อ บ้านหลังนี้เป็นบ้านพี่เอง พอดีว่าพี่อยากพาน้องฝ้ายอ่ะมาทำความคุ้นเคยกับบ้านพี่ไว้ แล้วก็พามาไหว้พ่อกับแม่พี่ด้วย
แต่ ใช่ว่าดูเหมือนบ้านจะเงียบๆพ่อแม่พี่ไม่น่าอยู่นะคะ เออ เอาอย่างนี้ดีไหมพี่ ไฟว่าเดี๋ยววันหลังไฟค่อยมาดีกว่านะคะ วันนี้ไฟไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวสิจ้าน้องฝ้าย มาแล้วเนี่ยก็เข้าไปก่อนนะ มันเสียน้ำใจพี่นะ ให้พี่ได้ต้อนรับเถอะ
เอาเอา
มาถึงบ้านพี่แล้ว
ไว้วันหลังดีกว่ามั้งคะพี่ป๊อกไป
เออ เข้าไปเถอะนะนะ
พี่ป๊อกค่ะ
แป๊บเดียวเอง เข้าไปแป๊บเดียว
ไฟไฟว่ากลับก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยววันหลังไฟค่อยมาใหม่นะ
เข้าไปแป๊บเดียวนะครับ
นี่เลยครับคุณตำรวจจับมาเลยครับ
เอ้ย นี่มันอะไรกันนะครับ คุณตำรวจคุณมาทำอะไรที่บ้านผมอะครับ แล้วนี่ ไอเด็กเสิร์ฟ แกไปรบกวนคุณตำรวจมาทำไมเนี่ย บ้าหรือเปล่า
ผมได้รับแจ้งว่า คุณเป็นพวกหลอกลวง ชอบพาสาวมาถ่ายคลิปโป๊ มีผู้หญิงหลายรายได้แจ้งความเอาไว้ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแก๊งเดียวกับคุณ ขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คงจะมีการเข้าใจผิดกันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนนิสัยแบบนั้นนะครับ คุณตำรวจเนี่ยคงได้รับข่าวสารอะไรผิดๆมา เข้าใจผิดแล้วล่ะครับ
ไม่เข้าใจผิดหรอกครับไอเนี่ยแหละครับที่มันใส่ยาลงไปให้ผู้หญิงคนนี้กินครับดีนะผมปัดออกไปก่อนครับ
เฮ้ยไอ้ชั่วนี่แกใส่ยาหวังจะมอมฉันเหรอไอ้เลวไอ้
เฮ้ย
บ้าไอ้บ้าไอ้หน้าก็เลวนี่
โอ้ย เฮ้ย ก็แกมันโง่เองนี่ เห็นฉันหน้าตาดีหน่อยไม่ได้เนี่ย อ่อยนิดอ่อยหน่อยก็ตามฉันมาแล้ว โง่แบบแกไง ก็ไม่เสียสาวเนี่ย มันก็ไม่แปลกใจหรอกอีโง่
อีบ้าไอ้นี่ คุณตำรวจคะเอาตัวมันไปเลยค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยวจะจับผมไม่ได้นะ
เชิญครับ ไปครับ
ผมต้องเรียกทนาย ผมขอใช้ทนาย นี่คุณเอ้ย
หน้าก็เลวทำตัวเลวอีกไปนอนในคุกเถอะบ้าเอ้ย
เออ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ
โอ้ย
ที่ฉันเข้าใจคุณผิดนะคะแล้วก็ต่อว่าคุณไปต้องเยอะ ถ้าเกิดคุณไม่มาช่วยฉันเนี่ยไม่รู้ว่าฉันจะเป็นยังไงบ้างขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่ไม่ต้องไหว้หรอกครับคุณผู้หญิงไม่เป็นไรเลยครับก็ มันเป็นหน้าที่ของผมด้วยครับและที่สำคัญเลยคุณต้องระวังตัวไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คน ไม่ดีเนี่ยเยอะครับรู้หน้าไม่รู้ใจครับคุณผู้หญิงครับ
ค่ะฉันจะระวังตัวนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ถ้าสังคมเรามีคนดีๆแบบคุณเยอะๆ ก็คงดีสินะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ